อยากไปเที่ยวอยากไปเที่ยว
อืมอย่ามาดื้อกับแม่เด็กแม่ตีเลยตีตีตี
โอ๊ะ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  ตัวใหญ่มาก โอ้ แมวก็ชัด
แพนด้ากุ๊กกุ๊ก
หืม ฝุ่นเยอะ
เสร็จหรือยังใช้ให้ทำงานแค่เนี้ยทำเหมือนไม่มีแรงเลย ดูสิ ฝุ่นเป็นนิ้วยังไม่ออกเลยเนี่ย
โอ้ยกุ๊กกุ๊กเบื่อค่ะทำงานทุกวันเลยไหนจะถ่ายคลิปตัดคลิปอีกอะและต้องทำงานบ้านอีกอะอยากไปเที่ยวอยากไปเที่ยวอยากไปเที่ยว
ไปเที่ยวลำบากจะตายรถก็ซ่อมอยู่ไม่ใช่เหรอ ช่วยแม่ทำความสะอาดบ้านน่ะดีแล้ว
กุ๊กกุ๊กไม่อยากทำงานบ้านแล้วอยากไปเที่ยวอยากไปเที่ยว
อืมอย่ามาดื้อกับแม่เด็กแม่ตีเลยตีตีตีอืมรีบๆเลยนะรีบๆทำแล้วก็ตามแม่ไปทำงานหลังบ้านด้วยเร็วๆล่ะ
โอ๊ะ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  หืม หืม ไม่ทำหรอกงานบ้านอะ อ๋อแต่งตัวไปเที่ยวดีกว่า อืม
A few minutes later.
พร้อมแล้วค่ะ
เดี๋ยวพี่กุ๊กกุ๊กจะไปเที่ยวยังไงรถก็ไม่มีการเที่ยวต้องมีการจัดการเรื่องการเดินทางนะ
เดี๋ยวนี้แค่มี Traveloka Lifestyle Super App ก็ทำให้การไปเที่ยวง่ายขึ้นอย่างครบวงจรตั้งแต่จองตั๋วเครื่องบินรถรับส่งสนามบิน แล้วก็เช่ารถ เฮ้ยนั่นไงรถเช่ามาแล้ว
ไปเช่าตอนไหนเนี่ย
อืมก็เมื่อวานไงคะ
ดาวน์โหลดและเปิดแอป Traveloka ขึ้นมา กดบริการเช่ารถ เลือกสถานที่วันและเวลาเช่า และค้นหารถ นี่เลยมีรถให้เลือกมากมาย ราคาเริ่มต้นถูกสุดๆ ว้าว กดเช่าด่วน
มีแผนจะเที่ยวอยู่แล้วล่ะสิ
ก็ใช่ไงช่วงนี้ Traveloka เขามีแคมเปญโปรโมทอยากให้ทุกคนไม่ลืมการท่องเที่ยวไง TravelLocal เที่ยวไทยใช่ที่สุดชี้เป้าสถานที่ต้องเช็คอินในไทยตอนนี้เราอยู่เชียงใหม่เที่ยวที่เชียงใหม่ไปเช็คอินที่นี่เลยสวนดอกไม้และคุ้มเสือ Tiger Kingdom ไปเลย โอ้ ใหญ่มาก โอ้ แมวชัดๆ อันนี้เราอยู่ใกล้ไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
อ่า เพราะว่ามันอาจจะพลิกมาเตะเราทับเราไงครับ เดินมาเลยครับไม่ต้องกลัวนะครับ เหมือนเรามาเล่นสัตว์เลี้ยงนี่แหละ น้องจะนิสัยเหมือนแมวเหมือนหมาเลยตัวนี้ชื่อนโมนะครับ
น้ำโม น้ำโมตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ เมิน
น้ำมนต์ น้ำมนต์ น้ำมนต์
หูก็นวดได้นะครับลูบได้จับได้ จะนิ่มที่สุดเลย อ่ะป้อนน้อยหนึ่งสองสาม
ถ่ายรูปตรงนี้สวยแน่นอน
อุ้ยแล้วที่นี่ที่ไหนอีกนะพี่กุ๊ก
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่สวนดอกไม้ค่ะ
อืม
นี่โอ้โหสุดลูกหูลูกตาเลยมีทั้งดอกสีแดงเหลืองฟ้าเขียวม่วง
เดี๋ยวนะ ให้มีตะกร้าดอกไม้ข้างหลังนะพี่กุ๊ก
เป็น prop ถ่ายรูปไหมคะ
อืม
วันนี้จะได้รูปสวยๆมากๆเลย
โอ้ยนี่เป็นคนเก็บดอกไปขาย
อืมใช่ที่ไหนเรา วันนี้สนุกจังเลยได้เที่ยวสถานที่สุดเลิศและก็ได้รูปสวยๆอีกเพียบ เดือนมกราคมนี้มีส่วนลดตรุษจีนฉลองวันเที่ยวแห่งชาติที่ Traveloka จองเลยวันนี้ถึง หก กุมภาพันธ์นี้เท่านั้น ดาวน์โหลด Traveloka Lifestyle Super App แอปเดียวจบทั้งเรื่องเที่ยวและไลฟ์สไตล์ไม่ว่าจะเที่ยวในประเทศหรือต่างประเทศก็เป็นเรื่องง่ายๆไปดาวน์โหลดกันเลยค่ะ